สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับ วันนี้พามาที่วัดศรีบุญเรืองบุตราราม อยู่ที่ตำบลเหมือดแหอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ มา กราบ สรีระสังขารของพระครูวิมลธรรมกรหรือหลวงตาลินท่านเจ้าอาวาสวัด นะครับ ซึ่งเป็นพระเถระที่ลุงถาเคารพนับถือมาก องค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น กุฏิที่หลวงตาลิน จำวัดอยู่นะครับ ใช้จำวัดนะ ภายในห้องจำวัดก็จะมี รูปถ่ายมีโต๊ะทำงานนะครับ มีโต๊ะหมู่บูชา ที่หลวงตาลินก็จะมักจะ นั่ง สมาธินั่งวิปัสสนากรรมฐานตรงนี้อยู่เป็นประจำ เวลาพวกเรามาก็ ก็จะมากราบหลวงตา ซึ่งท่านก็จะ อยู่แถวบริเวณนี้นะครับ ท่านเป็นพระที่ สมถะนะครับ เป็นพระนักปฏิบัติ แล้วก็เป็นพระนักพัฒนา ก็นำ ชาวบ้าน ปฏิบัติธรรม อยู่เป็นประจำนะครับ เป็นที่เคารพนับถือของ ทั้งประชาชนในอำเภอแล้วก็ต่าง ในอำเภอในจังหวัดรวมทั้งต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ พระ สงฆ์ใน ปริมณฑล นะครับ อันนี้คือ สถานที่ที่จะใช้สลายร่างของ หลวงตานะครับ คือหลวงตาก่อน ท่านจะ มรณภาพหรือก่อนที่จะละสังขารเนี่ยท่านได้สั่งไว้ว่า ให้เก็บร่างไว้ได้หนึ่งวันไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ แล้วก็ไม่ให้บรรจุหีบ ให้นำร่างขึ้นกองฟอนทันที นะให้รวบรวมกระดูกและขี้เถ้า รวมกันไว้ทั้งสิ้นไม่ให้แยกนะครับ ไม่ให้เลื่อนกำหนดการแล้วแต่ว่าใครมาทันก็แล้วแต่โอกาส นะ ไม่ให้จัด ตกแต่ง สถานที่เผา ให้เป็นไปตาม ธรรมชาติมากที่สุด นะครับ แล้วก็ กระดูกแล้วก็ เถ้า ให้ปล่อยไว้จนไฟมอดไปเอง นะครับ จะกี่วันก็ปล่อยไว้ให้ไฟมอดไปเอง ก็เลยวันนี้ก็มาด่วน แต่ว่า หลวงตาท่านมรณภาพประมาณ ตีหนึ่ง สามสิบแปดนาที ของ ช่วงกลางคืนนะครับของช่วงกลางคืนก็จะต้องเผาก่อน ก่อนตีหนึ่ง ของวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็ลูกศิษย์ลูกหา ญาติโยมก็ มากันเยอะมากเลยครับ นะรู้ข่าวแล้วก็ บอกต่อๆกันไป นะแล้วก็ตีด่วน มา มาร่วม กราบ ส่งหลวงตาเป็นครั้งสุดท้าย อันนี้ก็คือบริเวณที่ ที่จะจัด พิธี สลายร่างของ หลวงตานะครับ
คณะสงฆ์ทั้งปวงพร้อมทั้งพร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกากระทำการะ กตัญญูบูชาคารวะหลวงตาโดยพร้อมเพรียงกันในท่ามกลางเขาหน่อยอาราธนานิมนต์ก่อนหน่อย
พระครูวิมลธรรมกร ก็ ตั้งใจนะทั้งพระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ตั้งนะโมพร้อมกัน
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ
จุดต่างๆที่ที่จะทำพิธีหลวงตาเป็นคนกำหนดไว้เองทั้งสิ้นนะครับก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ท่านก็มีสติดีครับก็สั่งลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่าให้ทำยังไงบ้าง อันนี้เป็นพิธีที่ทาง คณะสงฆ์กำลัง ทำให้กับหลวงตานะครับ
กายกร สามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม กรรมอันใดที่ หมู่สงฆ์ ทั้งหลายทั้งปวง ได้ประมาทล่วงเกินต่อ สรีระสังขารของ หลวงพ่อพระครูวิมลธรรมากรทั้งต่อหน้าลับหลังมีเจตนาหรือไม่เจตนา ขอให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรม แล้วก็ ญาติโยมทั้งหลาย ที่ประมาทล่วงเกินต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จะด้วยเจตนาก็ตามไม่เจตนาก็ตาม ต่อหน้าก็ตามลับหลังก็ตาม ขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นอโหสิกรรมไม่ถือเป็นโทษไม่ถือเป็นโกรธไม่ถือเป็นผิด ทั้งแก่หลวงพ่อทั้งแก่เรา ขอให้ดวงใจดวงจิตวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จงไปสู่สุคติ ในแดนวิมุตติสุขเบื้องหน้าโน้นเทอญ
แล้วก็ ญาติโยมญาติโยมสองซ้ายขวาข้าง สองสองทางซ้ายขวาแล้วก็นั่งลงแล้วกราบกราบหลวงตาเด้อ ทั้งปวง สาธุ
ในพิธีก็จะมี ทั้งการ ขอขมา กับ ต่อร่างของหลวงตานะครับที่บรรดา พระสงฆ์ ลูกศิษย์ลูกหารวมทั้ง ญาติโยมที่ อาจเคยล่วงเกินท่านนะครับก่อนที่ จะนำ ร่างของท่าน ขึ้นสู่กองฟอนเพื่อ เพื่อสลาย ร่างของท่านนะครับ
ที่ประทานพระเมตตาเป็นที่ยิ่ง มาเป็นหลักจิตหลักใจมาเป็นร่มโพล่มไทรมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของคณะศรัทธาทุกผู้หมู่เราที่น้อมนำกระทำถวายบูชาในครั้งนี้ ได้มีสิ่งหนึ่งที่บัณฑิตปรารภ ในการประชุมเพลิงถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเห็นแล้วไม้จิตนี้มันจะ มันจะไปจนถึงรุ่งแจ้งมันก็ยังลุกโชติช่วงไปอยู่ ท่านทั้งหลายเอ๋ย มีคติระลึกขั้นการประชุมเพลิงถวายสามวาระของพระผู้ทรงคุณแล้วให้ไฟมอดที่เท่าเย็นเพื่อความสุขสุขสงบร่มเย็นของบ้านของเมืองเพื่อความร่มเย็นของศีลธรรมไฟมอดที่เท่าเย็นแล้วจึงค่อย ค่อยเก็บกระดูกเอ่อแล้วก็บรรจุองค์พระธาตุสืบไป เพราะได้เห็นไม้จิตที่ตั้งบูชาด้วยจิตด้วยใจด้วยศรัทธาเรื่อมใส เป็นอันเอาโอหังเป็นอาการิกังเป็นที่ยิ่งที่กระทำถวาย ข้าแต่สงฆ์กับประทานโอกาสสงฆ์ทั้งปวง ในวาระแห่งการบำเพ็ญน้อมถวาย พระ พระสิริละหลวงตาบูชาในครั้งนี้ ให้ได้สงฆ์ทั้งปวงทรงยอมอนุญาตให้ประชุมเพลิงไปจนถึงวาระไฟมอดที่เท่าเย็นโดยไม่ต้องใช้น้ำมาลด มันจะจบวาระเป็นมื้อที่หนึ่งเป็นมื้อที่สองเป็นมื้อที่สามก็สมควรยิ่งแล้ว เป็น เป็นวาระแห่งการชำระบริสุทธิ์ด้วยด้วยพระเพลิงโดยแท้เราไม่ไปด่วนเอาก่อนเราไม่ไปด่วนเก็บก่อนเราไม่ไปด่วนเอาน้ำลดให้เป็นโทษให้เป็นโทษ นี่คือสิ่งที่สมควรกระทำบูชาเพราะว่าเตโชธาตุจะชำระฟอกธาตุขันธ์สลายดินน้ำลมและไฟจนบริสุทธิ์ผุดผ่อง
กุศล ธัมมา กุศล ธัมมาอัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเรสสังกิ ครับพร้อมแล้วที่พวกเราจะถวายเพลิงสรีระสังขาร ของหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมากร ได้รับสัมมาคารวะเพื่อที่จะสลายธาตุขันธ์ของท่าน แยกดินน้ำลมไฟออกจากกันนะ ถึงเวลาสมควร มวลหมู่สงฆ์ ที่มาจากทิศต่างๆ ที่เคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพร้อมด้วยท่านนายอำเภอ โนนสังพ่อเมืองโนนสังตลอดถึงผู้นำชุมชน ถือโอกาสสัมมาคารวะเพื่อที่จะ ประชุมเพลิงพระบัดนี้